โดนครับเข้าป่าแล้ว ใส่ลังไปเลย ก็สวัสดีก่อนเลยครับผมวันนี้ เจอกับน้าทีอีกแล้วครับก็จะพามายิงปลากันแถวแถวอำเภอบางเลนครับผม น้าทีก็เตรียมอุปกรณ์มายิงปลานะครับตรงนี้ก็แวะดูปาก ปากคลองแม่น้ำก่อนครับผมเผื่อมีตัว ให้ได้ดูครับผมฝากติดตามช่องยิงปลากับน้าทีด้วยนะครับผม ไอ้ก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี จากพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆท่านด้วยครับ ไปครับไปดูปลาในคลิปกันเลยวันนี้มีปลาอะไรขึ้นมาให้ดูนะตามไปดูกันครับ ครับมาเฝ้าดูปลาช่อนก่อนนะครับผมเช้าเช้านี้ เผื่อมีตัวนะครับ น้ำตื้นๆครับผมน้ำปากคลอง มันเป็นประตูน้ำบางภาษีแล้วก็มีคลองแยกมาครับ น้ำตื้นเดี๋ยวเผื่อมีปลาช่อนครับ ลองมาเฝ้าดูสักแป๊บนึงยืนแอบเงาตรงนี้ มีตัวไหมริมริมป่าครับปลาช่อนน่าจะไหลออกมาบ้าง มาแล้วครับผมปลาช่อนนะ วิ่งออกมาแล้ว เรียบร้อยวิ่งครับ วิ่งออกมาแล้ว เรียบร้อยวิ่งครับ ตัวเครื่องอยู่นะครับผมขนาดข้อมือ พัน พันปลาพันปลา น้ำกระจายเลยครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวเครื่องอยู่นะครับผมขนาดข้อมือ น้ำกระจายเลยครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวเครื่องอยู่นะครับผมขนาดข้อมือ มาแบบโง่ๆเลยครับ ตัวแรกของน้าทีวันนี้ครับผม ตัวแรกของน้าทีครับผมเช้านี้นะ ออกมาเช้านี้เจอเลยครับ ใช้ได้ครับผมสวยๆเลยครับ ได้แล้วครับผมตัวแรก นี่กำคอของน้าทีครับผมไปดูข้างหน้ากันเลยครับ เอาปลาเก็บใส่ลังก่อนครับผมแล้วเดี๋ยว เลาะยาวๆไปครับวันนี้ หายไปแล้วช่อน มันตัวน้อยครับผม ตัวน้อยครับผม ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ใหญ่นะ บนนี่ครับ โดนด้วยครับผมโดนด้วย แอบขึ้นในป่าครับ เห็นแต่ปากโผล่ขึ้นมา ตัวนี้ใหญ่เลยครับ วันนี้ยิงปลากับน้าที ได้ปลาแล้วครับ โผล่แต่ปาก โผล่แต่ปากออกมาอยู่ ใต้ผักครับผม นี่ตัวที่สองครับมาแล้วครับ ครับผมก็เฝ้ามาได้พักใหญ่แล้วนะครับ ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งยิงผิดไปตัวหนึ่ง ก็ไม่เห็นมันขึ้นอีกเลยครับ แต่ยังไงนะที ต้องไปดูข้างหน้ากันครับผมเข้าไปดูหมายหน้ากันต่อเลยครับ คลิปนี้ก็ บนสะพาน ข้ามคลองบางเลนนะครับ มีปลาช่อนอยู่มุมเนี้ย แล้วก็ไปดูข้างหน้ากันต่อครับมีปลาอะไรมาเพิ่มนะ เพื่อไทยครับเพื่อไทย <laughs> เพื่อไทยในใจเสมอครับคลองนี้สวยครับน่ามาดูน่ามีตัวปลาเดี๋ยวลองขึ้นต้นสะเดาต้นนี้ดูก่อนครับ เห็นต้นสะเดาอยู่ ตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองนั่งดูสักพักนึงครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะมีปลาช่อนครับ น้ำน้ำสวยดี น้ำสีสวยดี เดี๋ยวมีไม่มียังไงก็ ว่ากันอีกทีครับผมลองขึ้นไปเฝ้าดูก่อนนะตอนนี้ ขึ้นไปเฝ้าต้นนี้ดูก่อนครับเผื่อเผื่อเจอไอ้ช่อนนะ ลมค่อนข้างแรงเลยครับขึ้นมาแล้วนะ ค่อนข้างมีลมนะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวมานั่งเฝ้ากันครับผมขึ้นมาข้างบนแล้ว หาที่นั่งเหมาะๆเฝ้าสักพักนึง น้ำสีสวยครับ เฝ้าดูครับ โอ้โห ขึ้นเร็ว ไม่เร็วครับมัวแต่เปิดกล้องอยู่ ไม่ทัน รอดูตัวใหม่ครับ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะผม โดนด้วยครับ โดนด้วยครับ ช่อนครับ เกือบเปิดกล้องไม่ทัน มาพร้อมกับถุง ตัวใหญ่อยู่นะครับผม ใหญ่เลยครับขึ้นเป็นท่อนเลย มาพร้อมกับถุงขยะ จะดึงขึ้นไหมเนี่ย เอาขึ้นครับผมหลุด หลุดจากถุงขยะเข้าดีอยู่ครับ เข้าแน่นอยู่ วันนี้เก็บปลาช่อนนะครับล้วนๆ แต้มที่สามครับ ไซส์พอๆกับตัวแรกครับผมเนี่ย เข้า เข้ากลางตัวเลยครับเข้าสวยมาก ไปเก็บสะสมครับ โดนหรือเปล่า ไม่โดน ตั้งกล้องใหม่ครับเมื่อกี้กล้องมันเคลื่อน ไอช่อนครับผม ไอช่อนครับผม โดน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 วิ่งครับ โดนด้วยครับผม ตุบเลยครับฝั่งโน้น ขึ้นได้สวยงามมากเลยครับขึ้นนิ่งๆเลย ไซส์กำลังดีครับประมาณสี่ตัวโลได้ครับ โอ้โหขึ้นตรงนี้ นี่ครับผมอ้วนๆเลยครับปลาอ้วนตุ๊บเลย ช็อตนี้ไม่ได้เปิดไมค์นะครับไม่มีเสียงไมค์เลย แล้วปลาก็หลุดนะครับผมตัวนี้โดนปลายปากน่าจะปากมันครับเห็นชูหัวขึ้นมาอยู่ สะบัดทีเดียวหลุดไปเลย ครับก็ต้องขอตัวลงก่อนครับต้นนี้นั่งมาพักนึงแล้วโอ้ที่นี่ขึ้นพอดีเลยครับผม โอ้ยข้ามหลัง ข้ามหลังไปหน่อยนึง ว่าจะลงแล้วเชียว ข้ามหลังเห็นเห็นเลยครับ ไปลงกันเลยครับผมขอตัวลงเดี๋ยวไปดูต้นหน้านะยังไงเดี๋ยวค่อยแวะ เข้ามาต้นนี้ใหม่กัน ตอนนี้ก็พอได้ครับยิงได้สองตัว หลุดไปตัวนึงครับแล้วก็ยิงเมื่อกี้พลาดไป ข้ามหลังไปหน่อยไอช่อน ครับก็กลับลงมาแล้วนะครับได้ปลามาอยู่ สองตัวครับยิง เราเนื้อขาดไปตัวหนึ่ง แล้วก็ ยิงพลาดไปสองทีครับ เดี๋ยวเรายังไงก็น้าทีต้องขอเบรกแค่นี้ก่อนครับร้อนครับผมไม่ค่อยทนร้อนจริงๆนะ <laughs> ไปครับงานที่ได้ต้นนี้สองตัวครับผม ครับเดี๋ยวน้าทีก็ต้องขอตัว ปิดคลิปแค่นี้ก่อนเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยย้อนกลับมาดูครับวันนี้อากาศ ค่อนข้างร้อนครับผม ก็ได้ปลาพอสมควรนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด subscribe ให้น้าทีด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ